ถ้าเห็นป้ายติดประกาศแบบนี้จะมีคนมาเช่าไหมครับ นี่เป็นเรื่องจริงในประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไม่ถึงกับเป็นกฎหมายตายตัว แต่คนญี่ปุ่นส่วนมากจะต้องแจ้งล่วงหน้าให้ผู้เช่ารู้ว่า ที่ได้ราคาลด 50% แบบนี้ เพราะมีคนตายและคาดว่าวิญญาณคงยังไม่ไปไหน สนใจจะเช่าห้องนี้ไหมครับ ญี่ปุ่นเขาเป็นคนน่ารักนะครับ มีอะไรก็บอกกันตรงๆ แต่ถ้าบ้านลดราคา 50% มีคนตายในห้องแบบนี้เนี่ย คงต้องคิดกันให้หนักว่าจะคุ้มค่าเครื่องรางที่ต้องหามาเพิ่มไหมนะครับ สำหรับบ้านหรือห้องที่มีคนเสียชีวิต มักจะระบุด้วยคำว่าจิโคบัคเคนหมายถึงบ้านนี้มีเหตุการณ์ตายผิดธรรมชาติ อาจจะเป็นฆ่าตัวตายฆาตกรรม หรืออยู่ดีๆก็นอนตายไปซะเฉยๆ บ้านแบบนี้ไม่ว่าจะขายหรือให้เช่า เจ้าของต้องแจ้งตามมารยาท เพื่อป้องกันการฟ้องร้องทีหลังนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าผี แต่อาจจะใช้คำว่าเสียชีวิตแทน และให้ผู้เช่าไปลองคิดทบทวนเอาเอง มันเคยมีเคสจริงนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเช่าห้องกลางชินจูกุในราคาที่ถูกมาก ปกติย่านนี้ก็จะเช่ากันอย่างน้อย 80,000 เยนขึ้นไป แต่เขาปล่อยเช่าในราคาแค่ 40,000 เยนต่อเดือนเท่านั้น เจ้าของก็บอกกันตรงๆว่า ผู้เช่าก่อนหน้านี้ โดดตึกลงมาตายหน้าห้องนี้เลยล่ะ ผู้เช่าก็เลยถามว่า แล้วผียังอยู่ไหม ไม่แน่ใจครับ แต่เมื่อคืนยังได้ยินเสียงเคาะประตูอยู่เลย แต่ผู้เช่าก็อยู่ต่อนะครับ เพราะราคานี้มันหาไม่ได้แล้วในชินจูกุนะครับ ยังมีหลายเคสที่คนเช่าเข้าไปอยู่ แล้วก็พบกับเหตุการณ์แปลกๆ เช่น ฝันเห็นผีผมยาวมาดึงแขน ฝันว่าผีมากวักมือเรียกอะไรพวกนี้เป็นต้น แต่เขาก็ยังคงอยู่ต่อไปครับ เพราะมันถูกมากจนเกินจะตัดใจไปได้ และมันก็เป็นแค่ความฝัน มันยังไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ อ๋อ มีแถมให้อีกนิดนะครับ ที่ญี่ปุ่นมีเว็บไซต์ ชื่อว่าโอชิมะแลนด์ เป็นแหล่งรวบรวมบ้านหรือห้องพักประเภทจิโกบักเก้น หมายถึงเป็นที่ที่รวบรวมบ้านพักหรือห้องพักที่มีคนเคยเสียชีวิต ใครก็ตามที่อยากได้ที่พัก ราคาถูกสามารถมาค้นได้ที่โอชิมะแลนด์นี่แหละครับ แค่คุณใส่บ้านเลขที่ให้ครบ ระบบจะบอกได้เลยว่ามีคนเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อไหร่ และราคานี้ยังน่าสนใจอยู่หรือไม่ พูดง่ายๆ เว็บนี้เป็นแหล่งรวมทั้งห้องพักและบ้านพักผีสิงให้เลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากเจ้าของบ้านหรือเจ้าของห้อง อยากจะปล่อยเช่าในราคาเต็มตามปกติ ก็สามารถไปจ้างนายหน้ามานอนได้นะครับ มีคนรับจ้างนอนห้องผีสิง หากนอนแล้วปกติไม่มีผี เขาจะออกใบการันตีให้ เจ้าของสามารถใช้ใบนี้ไปยืนยันกับผู้เช่ารายต่อไปได้เลยครับ ว่าบ้านนี้ห้องนี้ปลอดผีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นค่าเช่าได้ตามปกติเลยครับ แม่คุณผู้ชมครับ ข้อมูลก็ครบ ราคาก็ดี แถมมีคนการันตีเรื่องผีเรื่องสางอีก วิธีการแบบนี้ถ้าจะเอามาใช้บ้านเรา ผมว่ามีเรื่องสนุกๆให้ฟังทุกวันแน่นอนครับ สวัสดีครับ